วันนี้ มีครูทรายมาออนไลน์กับนักเรียนอยู่นะครับ โน่น เห็นหรือยัง สวัสดีครับท่านผู้ชม
สอง สองอะไรได้สิบสองคูณอะไรได้สิบลูก สองถูกต้องสองคูณห้าได้สิบต่อไปสองคูณอะไรก็ได้สิบเอ็ด ได้สองก็เป็นสองหนึ่งสองสองคูณอะไรได้สองก็เป็นสองหนึ่งสองเพราะฉะนั้น เจอและห้ากับสิบเอ็ดทั้งคู่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วหรือยัง เป็นยัง
กำลังสอน
อ่าเป็นแล้วเราก็หยุดเลยเราหยุดเลยลูกทีนี้เราก็เอามาเรียงใหม่เราจะได้ว่าหอรมของสองเอาไม่ใช่สี่ของยี่สิบและของสี่สิบสี่จะได้เท่ากับ
ออนไลน์อยู่ครับ
สอง กับสอง ใช่ไหมเพราะหอรมเราจะเอาแต่ตัวหน้าอย่างเดียวเราจะไม่เอาตัว ด้านล่างอ่ะก็จะได้ว่าสองคูณสองมีค่าเท่าไหร่นี้ สี่สี่ถูกต้องดังนั้นหอรมของยี่สิบและสี่สิบสี่ตอบเท่าไหร่ เปิดไมค์ด้วยเวลาตอบครูไม่ได้ยิน ตอบสี่โอเคไหม เออค่ะเก่งมากค่ะโอเคทีนี้อันนี้หอรมนะก็จะทบทวนให้เฉยๆนะผ่านแล้วนะวันนี้เราจะมาขึ้นคอรนคอรนมีวิธีการลักษณะเดียวกันเลยกับหอรมแตกต่างกันนิดหน่อยถ้าพวกเราเข้าใจหอรมแล้วเดี๋ยวก็จะทำคอรนได้ไม่ยาก อ่า โอเคคอรน เอาละคอรนกับหอรมชื่อคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน คอรนคือตัวคูณร่วมของจำนวน
สามสิบหก
หกเจ็ด หกแปด สี่สิบแปดอ่ะครูไทยพอและจุดจุดจุดไว้ก่อนนะ จุดจุดจุดไว้ก่อนนะอ่ะทีนี้แม่สิบแม่สิบเนี่ยขวัญใจทุกคนเลยทุกคนต้องท่องได้เอาเริ่มสิบหนึ่ง
สิบ
สิบสอง
ยี่สิบ
สิบสาม
สามสิบสามสิบสามสิบ
สิบสี่
สี่สิบ
สิบห้า
ห้าสิบ
สิบ สิบสิบหก
หกสิบ
สิบเจ็ด สิบคูณเจ็ด
เจ็ดสิบ
อ่ะเจ็ดสิบสิบคูณแปด แปดสิบนะอ่ะเราพอและเราหาเท่านี้พอ หาเท่านี้พอ
เรียกผู้เบาวะ
เสียงครูเบาหน่อย จุดจุดจุดไว้นะลูกนะพอทีนี้ลูกเรามาพิจารณาดูซิว่าเลขที่เราหาพหุคูณของหกและสิบอะมีตัวไหนที่มันแบบซ้ำกันบ้างมีไหม
ครูเสียงเบา
กูเสียงเบาเหรอเพราะกูใส่ถอดหูฟังไง เอาเอาใหม่เอาใหม่ ลองดูใหม่นะ ในบรรทัดเนี่ยลูกสองบรรทัดที่เราหาเมื่อกี้เนี่ยมีเลขใดซ้ำกันบ้างลองดูซิ ใช้สายตาหาอย่างรวดเร็ว อ่ะครูเจอแล้วเร็วพวกเราเจอยัง เจอยังที่มันซ้ำกันทั้งสองบรรทัดเลย อ่ะใครใครพูดว่าสามสิบอ่ะถูกต้องสามสิบสามสิบเจอแล้วสามสิบ
สามสิบ ครูลืมเปิดไมค์อ่ะครูลืมเปิดไมค์อ่ะครู
เอาเปิดไมค์เลย
ครูเปิดแล้วพวกเราได้ยินไหมอ่ะ เนี่ยเราเจอแล้ว
วิชาคณิตศาสตร์ป หก ครับ
อ่ะเราก็ตอบได้เลยว่า จริงๆพหุคูณตรงเนี้ยมันคือตัวคูณร่วม อ่ะเดี๋ยวเราจะสลับหน้าจอไปดูอีกกล้องนึงนะ
โอเคครับไม่รบกวนครูทรายนะครับให้ครูทรายในสอนหนังสือเด็กกันนี้ วิชาคณิตศาสตร์ป หก ครับ
อะไรลูก
ทำอะไรคะคุณพี่
มาอยู่เวรค่ะ
คุณน้องออนไลน์อยู่คุณพี่อ่ะ คุณน้องออนไลน์คุณพี่นั่งทำอะไร ใครมาไอชา ใครมา
อะไรหนูช่วงนี้ คือเราต้องรีบทำด้วยนะ
วันนี้เจ้าหน้าที่เชฟรอน
คือถ้าช้าๆนะคะเขาก็จะแบบว่า
เอาทุนการศึกษานักเรียนมามอบให้นะครับจำนวนสิบแปดทุนครับ
โควิดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รวมเป็นเงินทั้งหมดสี่หมื่นห้าพันบาท
แต่ก็ เราก็บอกว่ามาช่วยเด็กก่อนดีกว่าเด็กเราช่วงนี้
อันนี้มีครูนินมาช่วยถ่ายรูปให้นะครับ
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะช่วยแบบ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆช่วงนี้ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วย ให้คณะครูอาจารย์
นี่ บริษัทนั้นเขาเขาให้มา
บริษัทนั้น
บริษัทอะไรอ่ะ ที่เขา
ของฝรั่งนะ
ทำเรือทำสีเรือ
เจ้าไหนอะ
เพชรเพชรเป็น
ไม่ได้นะคะท่านรับของเข้ามาแล้วท่านจำชื่อเขาไม่ได้เนี่ย
ออกไปแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปบอกเขา
ขอบขอบคุณไปแล้ว
โอเค เรียบร้อยครับขอบคุณมากมากนะครับทางเชฟรอนให้ป้ายเอาไว้ครับ เดี๋ยวเด็กๆพอเปิดเทอมแล้วเด็กๆค่อยมาเอาตังค์นะครับเดี๋ยวตังค์ใส่บัญชีไว้ก่อน ขอบคุณคุณนินมาก ที่มาช่วย ถ่ายรูปให้นะครับ เรียบร้อยมันกำลังออนไลน์อยู่ เสร็จแล้ววะ
นั่นแหละค่ะ
เรียบร้อยบายใจ
เรียบร้อยใบใจ
ออนไลน์เด็กๆดีดา อันนี้เข้ากี่คนนะปหก
สิบสองคน
สิบสองคนในสามสิบคนก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ได้
ดีกว่าไม่ได้
เด็กเรา
เออดีกว่าไม่ได้อะไรเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือโอเคแล้ว
ได้
เยอะแล้ว เรียบร้อยวันนี้มารับป้าย ของเชฟรอนนะครับแล้วก็มาเจอนี่ ครูทรายก็กำลังออนไลน์กับเด็กมปหกครับ เด็กปหกมีสามสิบคนคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับกดติดตามด้วยนะครับเก่ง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 